สวัสดีจ้ามาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ตุกได้เมี่ยงสิงไคค่ะพี่น้องค่ะกินกับอันนี้ ขนุนบักมี่ค่ะแล้วก็หอมบักมี่แล้วก็ มะเดื่อค่ะพี่น้องค่ะเริ่มเรื่องแล้วอายเก็บมาให้ ใบมะหุ่งนะพี่น้องค่ะแล้วก็มีข้าวเหนียวมานำแก่แสบท้อง กินตำเมี่ยงสิงไคเมี่ยงตะไคร้ บ่ได้ใส่ลำคาเด้อค่ะบ่มีลำคา มาค่ะพี่น้องตอนปลาแดกได้นี่ แซ่บมาก เขาตำใจแบบ มะขามเปียกนะคะมันออกเปรี้ยวหวาน มันเริ่มแก่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ มะเดื่อ เผ็ดมาก หอมนี่ ตอนปลาแดก ออกฝาดๆ มีเสียงน้ำไหล แบบโอ้โห
กินไม่รอเลยนะ
ไปเฮ็ดหยังไปเฮ็ดหยังอ่ะ
เดินไปดูนา
หน้าไผ
นาไผก็เป็นเขาตกปลาอยู่
ว่า
แซ่บปะ
เผ็ด เออ
ขยับเนี่ย โอ้ยลูกงามใช่ไหม
นับอีกเพื่อนละ
ฮะ
นับอีกเนาะ
อืม
แม่เพิ่นตำนะ มีแต่กลางปลาแดก พี่ค่ะ ตาดีๆเด้อ
อืม ข้าวเหนียวให้สักปั้นเนี่ย
มี กินอย่างนี้ ไปกินมา
อืม
ลองดู ไม่ละไม่เคยกิน ลองดู
อืม
จีกไม่ได้หรอก มันเหมือนจะเหนียว
อืม แซ่บครับ
กินกับข้าวก็อร่อย เนาะ
แม่น อืม อืม หำบักมี่ อืม แซ่บนะฮะ
แบบดูแกเหรอ แต่ก็หากินยากแล้วด้วยนี่ เสียงดังเปาะๆอยู่เลย เสียงรถมอเตอร์ไซค์ เอามาหาปลาเหรอพี่น้อง ในบะหมี่อ่อนนี่ก็แซ่บนะ เพราะว่ามันออก หวานฝาดนะหวานน้ำฝาดน้ำ เดี๋ยวให้รถไปกันเนาะพี่น้อง เสียงมอเตอร์ไซค์มาใส่ไปแล้วพี่น้องกินต่อ
แซ่บไหม
แซ่บอยู่เจียวใบบักฮุงอยากลองบ่
อยากลอง
ลองยันบ่มักก็กินเบิ่งทีละหน่อย ซิเบิ่งทีละหน่อย นี่ละเราก็เคยกินแต่บักเดือบ่เคยแจวกับแบบพวกขนุนพวกเอียงสีหนาพี่น้อง
ใบบักฮุง มาครับครั้งแรก
ไม่ขมเท่าต้ม พวกนี้ยังไหนอยู่ มียายข้างใน ยายแม่ง อันใบขนุนนี่เขาก็เจียวนี่
ก็แซ่บครับ คำแรกยังไม่แน่ใจขอคำสอง
เอาก็หาบอนตุ้ยที่มันบ่มีกลางประแดงนะเยแบดนะสูตำให้เฮาทั้งกลาง ครับ
ล้อกลางออกให้หน่อยก็ไม่ได้แม่นะแม่
ให้เรากลางให้แม่นั่งหายเลยเดี๋ยวบัดนี้ รถเรือ แก่แล้วเสียงกรอบ
ที่บอกไหน ใบบักมี่ฮะ ต้องลอง ใบบักมี่เทื่อแรก
เอาเนี่ยมันดูดนะมันฝาดดูดมาลงคอ แบบว่าสิคบให้เขาเบิ่งว่ามันดังเปราะเปราะเปราะสินะ แต่ว่าเขากินคำใหญ่ๆมันสิกลืนบ่ค่อยลงคอเด้อพี่น้องค่ะเพราะว่ามันจะมีความฝาดต้องกินทีละน้อยนะนี่นะ อุ้ยหน่วยยังตก แซ่บนะ เรื่องมุม กลาง พอแล้วพี่น้องเอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ตุกกับบลากับพาพี่น้องมากินเมี่ยงบักสิงไข่กับพี่น้องคะหลากหลายของกับของแก้มของเมี่ยงนะพี่น้อง คลิปนี้มากับเมนูกินเล่นไว้พ้อกันคลิปหน้าเลยค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ